สวัสดีครับชาว YouTube วันนี้มาพบกับกันอีกแล้วนะครับ กับช่องจีระศักดิ์ ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดู รถไถ ขนาดเล็ก ฝีมือคนไทยทำเองนะครับผม อันนี้ก็ สร้างขึ้นมาจาก เหล็กโครงเหล็ก ทำขึ้นเองนะครับผมสร้างขึ้นมาเป็นรถไถนาเดินตามขนาดเล็กครับ แต่ว่าใช้ระบบเกียร์มอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้ระบบเกียร์มอเตอร์ไซค์ มี ระบบสายพานหมุนนะครับแล้วก็ดึงโซ่อีกทีหนึ่งนะครับ หมุนโซ่อีกทีนึงไปใส่ล้อนะครับ นี่นะครับ ระบบเกียร์4เกียร์นะครับ มี4เกียร์แล้วก็มีคลัตช์นะครับนี่ครับคลัตช์ 4เกียร์มีคลัตช์นะครับ นี่ครับ ล้อนี่ทำขึ้นมาเองครับทำ ขึ้นมาเอง สร้างขึ้นมาเองนะครับผม นี่พี่เขารับทำอยู่นะครับผม นี่ใช้เครื่องสูบน้ำ 6.5 แรงนะครับ 6.5 แรง Honda แล้วก็เกียร์รถมอเตอร์ไซค์ครับ ไม่มีลูกสูบนะครับ เอาเฉพาะเกียร์มันนะครับ เอาลูกสูบกับก้านสูบออกไปนะครับ รวมโครงรวมเกียร์นี่ครับ พี่เขารับทาง 16,000 ครับ 16,000 นี่ครับ ทั้งโครงทั้งเกียร์ทั้งผานไถนะ ทั้งล้อครบชุดเลยครับเนี่ย นี่ครับ รับให้ผานให้อะไรหมดครับเนี่ย พี่เขา ทำ 16,000 ครับ จบเลย เรามีเครื่องเอง ใส่เครื่องเองเข้าไปครับ นี่ครับ ดีนะครับไถตามร่องมันร่องอ้อยนะครับ สบายเลยครับคันเล็กๆเบา ครับ ครับบอกได้ครับจะแบบไหนนี่ครับ เกียร์มอเตอร์ไซค์ Honda เทน่านะครับ เครื่องของเกียร์นะครับ นี่ครับ โอ้แจ๋วจริงๆครับผม สุดยอดเลยครับ คนไทยนี่ทำได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับผม ฝีมือ ไม่แพ้ชาติใดนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม อันนี้เสียงอาจจะไม่ได้ยินครับเพราะว่าผมบันทึกเสียงข้างนอกครับ เพราะว่าตอนถ่ายทำนี่ มีเสียงเพลงครับ นี่ครับเสียงอาจจะไม่ได้ยินครับเครื่อง นี่ครับ ดึงถอยหลังนะครับ แต่ว่าเดินหน้านี่ใส่เกียร์เดินหน้าเลย4เกียร์ครับ มีคลัตช์ด้วยครับเบาครับนี่ครับฝีมือคนทำ นี่ครับ นี่ครับเดินหน้าเร็วครับเร็ว เดินตามไม่ทันเลยทีเดียว นี่ครับ ใส่ง่ายครับปล่อยคาดกระโดดเลยครับเนี่ย รถไถ เล็กรถไถพรวนดินขนาดเล็กครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไป ทำบุญตักบาตรกันนะครับผม
โอ้วันนี้มาใส่บาตรปีใหม่ครับ วันนี้มารอใส่บาตรพระปีใหม่นะครับ ก็ ตอนนี้กำลังรอพระอยู่ โอ้พระ
ใส่แมสดิใส่แมส
ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ <coughs> นี่ก็ได้มารอพระอยู่นะครับผม พระยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ นี้มีคนมาใส่บาตรพระปีใหม่เยอะครับ
มาเด้อมาเด้อ
ใช่ครับพระกำลังเดินทางมานะครับผม นี่ก็เป็นปีใหม่วันแรกของปีใหม่ครับผม ทำบุญตักบาตร เยอะครับคนเยอะ วันนี้สงสัยคนจะ ใส่บาตรเยอะพระก็จะมาถึง มาแล้วครับพระมาแล้วครับผม เดินทางมาถึงแล้ว
เจอแลนไปแลนมา
วันนี้วันปีใหม่นะครับผมที่1 มกรานะครับ ได้มาทำบุญตักบาตรนะครับ ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับผม ก็ มีความสุขร่ำรวยทุกคนนะครับ นี่โชคดีปีใหม่ทุกคนนะครับ นี่ผมก็มาถ่ายบรรยากาศ ตักบาตรตอนเช้านะครับ
น้ำมาเรื่อยๆก็ขยายไปเรื่อย
นี่รู้สึกว่าคนเยอะเป็นพิเศษ
ๆจับเต่า
ได้แล้วได้ นี่ก็เป็นการ เสร็จแล้วครับผมก็พระอาจารย์ก็เดินไปต่อแล้วครับผมครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมมาถ่ายบรรยากาศใส่บาตรตอนเช้าครับ ก็ สวัสดีครับ